เปิดใจครั้งแรก ปิ่น เก็จมณี ตอบชัดสถานะ เจเจตริน ที่ผ่านมาไม่เสียดายเวลา เผยเป็นเพื่อนพ่อแม่ที่ดีของลูก ก่อนหน้านี้มีข่าวลือ ปิ่น เก็จมณีกับสามีเจเจตรินขาเตียงสั่นคลอนย่องเงียบเส้นใบหย่า ล่าสุดคุณแม่ลูกสาม ปิ่น เก็จมณี ออกมาเปิดใจพูดครั้งแรกที่ก่อนหน้านี้เจอกระแสข่าวยุติบทบาทชีวิตคู่ ยี่สิบ ปีกับสามีเจเจตริน แต่ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมายอมรับมีเพียงแต่ความเคลื่อนไหวในโซเชียลของแต่ละคนเท่านั้น โดย ปิ่น เก็จมณีบอกว่าไม่อยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะเธอแคร์ความรู้สึกของลูกทั้งสามคนมากๆ เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าตอนนี้แข็งแรงดีมีความสุขได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำ ไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักและให้กำลังใจเราได้มากขนาดนี้ ตอนนี้ปิ่นและลูกมีความสุขมากในส่วนของเจ เขาก็มีความสุขตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีช่วยกันเลี้ยงลูก รอยยิ้มมาจากลูกและกำลังใจของทุกคน ส่วนที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพว่าดูผอมลงมาก เครียดก็จะนอนไม่พอและผอมลงแต่ตอนนี้กำลังบิวให้กลับมาแล้ว ส่วนลูกชายออกเพลงใหม่เหนื่อยมากเพราะแม่ดันมาก ดีใจกับลูกๆดีด้วยตัวเองได้เรื่องหัวใจลูก ถ้าเขาชอบใครแม่ก็โอเค ส่วนแม่ตอนนี้มีความสุขเรื่องที่ย้ายไปยู่ลอนดอน น่าจะเป็นเพราะคนตีความกันไปเอง ปิ่นไปดูแลเจ้าสมุทรวันที่เขาเรียนจบแต่ยังไม่คิดย้ายไปถาวร ไปไปกลับกลับตลอดนะวันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งร่างกายและจิตใจ